สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาพารวยนะคะพี่พี่จ๋ากับแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะ งวดประจำวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเราก็จะมาดูผลสรุปของวันที่ สาม กันนะคะ ก่อนไปรับชมเราก็จะฟังคำเตือนกันด้วยนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะะเดี๋ยวดูผลในรอบแรกกันก่อนเลยนะคะสำหรับรอบของวันที่สามนะคะ ผลที่ออกในรอบแรกก็คือ สี่สี่เก้า ล่าง ศูนย์สามอ่าล่าง ศูนย์เก้า นะคะ วิ่งรูดที่ศูนย์มานะคะ พี่ๆจ๋าบนนะคะ สี่เก้า วิ่งรูดที่สี่มานะคะ เน้นไปที่ สี่เก้า มาในรอบแรกนะคะ ตรงๆเลยเนาะส่วนล่างก็มาในวิ่งรูดที่ศูนย์ดูแอดให้ไปที่ ศูนย์สอง กับ ศูนย์แปด มา ศูนย์เก้า เนาะพี่น้องจ๋า อ่ะสำหรับในรอบพิเศษนะคะ สามหกสอง ล่าง หกแปด นะคะ อันนี้แอดหลุดไป ในรอบปกตินะคะ หกสามสอง ล่าง เจ็ดสี่ วิ่งรูดที่สามมาวิ่งรูดที่สี่มานะคะ ให้ไปที่ สามสี่ก็มาใน สามสอง นะคะสำหรับในรอบ วี ไอ พี ก็ เจ็ดศูนย์หก ล่าง เจ็ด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  นี้ไปเข้าแนวทางเลขทูปอีกแล้วเนาะเมื่อวานแนวทางเลขทูปมาอ่าสองคู่วันนี้มาคู่หนึ่งนะคะตัวที่แอดจับคู่สรุปแล้ววันนี้วิ่งรูดของแอดมาทั้งหมดเลยตัวที่แอดจับคู่มาในรอบเฉพาะกิจเนาะตามต่อแล้วกันนะคะพี่ๆจ๋าสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะหากใครชื่นชอบค่อยตามแอดนะไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยแอดก็ไปตามสูตรได้ยังไงนำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะลุ้นได้ทั้งสี่หน่อยเลยตั้งแต่รอบเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี นะคะหรือใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่มของแอดนะคะแนวทางเลขทูป สายหุ้นสามสิบกว่าหุ้นนะคะพี่ๆจ๋าแนวทางเลขทูปด้วยเนาะ อ่ะเพิ่มเพื่อนแอดไลน์นะคะแอดไลน์ ไอ ดี ไลน์แอดตามนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋าอ่ะ เพิ่มเพื่อนแล้วส่งสติกเกอร์มานะคะเดี๋ยวแอดดึงเข้ากลุ่มทีหนึ่งเนาะอ่ะเดี๋ยวเราตามกันต่อของวันที่สี่นะคะ วันที่สี่มาดูตัวเด่นกันก่อนเลยแอดอาจจะไปไวหน่อยเนาะแอดลงไม่นานสั้นๆแต่ว่ายังไงก็ฝากรับชมคลิปแอดให้จบด้วยเด้อพี่ๆจ๋าถ้าเจอโฆษณาก็ฝากรับชม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะอ่ะเด่นของวันนี้แอดให้เด่นไปที่สามนะ เด่นไปที่สามเด่นไปที่สอง แล้วก็แปด วิ่งรูดเน้นไปที่สามนะคะในสี่หน่อยเน้นไปที่สามนะคะส่วนในกลุ่มแอดแยกเป็นหน่อยๆให้นะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะอ่ะสามนะคะแอดมา มาดูกันว่า แอดให้ไปในตัวไหนส่วนสามแอดให้ไปที่สามศูนย์ นะคะให้ไปที่สามศูนย์ สามแปด ส่วนสองนะคะส่วนสองแอดให้ไปที่สองห้า สองเจ็ด นะคะ ส่วนแปดนะคะพี่พี่จ๋า อ่าแปดให้ไปที่แปดหนึ่ง แปดสี่ อ่ะสำหรับตัวที่แอดเน้นทีนี้มาดูกัน ตัวที่แอดเน้นในเด่นที่สามนะคะในเด่นที่สามวิ่งรูดที่สาม แอดให้ไปที่สามศูนย์นะคะ สองเจ็ด แปดสี่นะคะสายเบิ้ลสายเบิ้ลอย่าลืมสามสามสองสองนะรอบนี้สามสามสองสอง อ่าแล้วก็สองสอง สายเบิ้ล ถ้าชอบนะคะอ่าหากมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกันสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ